มาดูบุษราคัมครับ ที่เราหั่นชิ้นตาไว้ครับ เริ่มแทงยอดออกมาแล้วครับทุกคน ใครบอกให้หลุดเขียวครับ <laughs> โดนทำโทษเลยครับ ซื้อมาแพงก็ตัดเหมือนเดิมครับ ถ้าหลุดเขียวครับ นี่ดูตัวอย่างครับ อย่าหลุดเขียวเด็ดขาดครับ อันนี้เรามาดูต้นบุษราคัมครับ หลุดด่างครับ ตอนที่ซื้อมาประมาณ 5-6 พันนะครับ หลุดด่างแล้วก็เลยเฉือนเลยครับ ให้ออกหน่อใหม่ครับ แม่มาดูคนเกเรครับ ถ้าหลุดด่างเมื่อไหร่ครับ โดนเฉือนแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็ชำน้ำไว้ก็เริ่มมีรากออกมาแล้วครับ สามสี่ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นชิ้นตาครับ กำลังอบไว้อยู่ครับ รอชมกันครับ ผลงาน